สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ็ดเทพโจรสลัดที่ในตอนนี้พวกเขานั้นถูกไล่ล่าแล้วก็ไม่แน่นะว่าหลังจากนี้เนี่ยเจ็ดเทพโจรสลัดหลายคนหรือว่าเกือบทั้งหมดอาจจะมาเข้าร่วมกับลูฟี่หรือว่าร่วมมือกันต่อสู้กับลูฟี่ในเหตุการณ์การต่อสู้กับรัฐบาลโลกหลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ โดยตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดก่อนหน้านี้นี่ก็จะเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจที่ถูกแต่งตั้งโดยรัฐบาลโลกแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็กลับยกเลิกแล้วก็มีการไล่ล่าอดีตเจ็ดเทพโจรสลัด และในตอนนี้ที่เราเห็นได้ชัดก็จะมีมีฮอคกับแฮนค็อกที่กำลังถูกรัฐบาลโลกนั้นไล่ล่าใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็เท่ากับว่าหลังจบภาควาโนะมันก็น่าจะได้มีการอัปเดตเรื่องราวพวกนี้นะว่าการล่าเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยผลการตามล่านั้นเป็นยังไงแล้วก็สิ่งที่มาแทนระบบเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยมันคืออะไรและเวก้าพังนั้นสร้างอะไรขึ้นมากันแน่ และจากที่รัฐบาลโลกนั้นตัดสินใจให้เหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดถูกตามล่านั่นก็หมายความว่าในตอนนี้เจ็ดเทพโจรสลัดแต่ละคนเนี่ยกลับกลายเป็นโจรสลัดเหมือนเดิมแล้วกลายเป็นศัตรูของรัฐบาลโลกและด้วยความที่ว่าเนื้อหาในปัจจุบันพวกของลูฟี่นั้นก็กำลังต่อสู้กับไคโดแล้วก็บิ๊กมัมที่เป็นจักรพรรดิ และถ้าเกิดว่าลูฟี่นั้นสามารถชนะไคโดส่วนลอและก็กัปตันคีดนั้นก็ชนะบิ๊กมัมได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหมายความว่าเนื้อหาในภาควาโนะ มันก็จะมีจักรพรรดิถึงสองคนที่พ่ายแพ้ไปใช่ไหมฮะ และหลังจากที่ลูฟี่นั้นชนะไคโดได้สำเร็จตำแหน่งของลูฟี่ในตอนนั้นก็น่าจะได้เป็นจักรพรรดิ และอีกไม่นานเนื้อหาหลังจากนี้ก็น่าจะมีฉากที่ลูฟี่และก็กลุ่มหมวกฟางนั้นได้ต่อสู้กับรัฐบาลโลกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกนั่นคือมีฮอคว่าเขานั้นจะมีโอกาสเข้าร่วมกับฝ่ายลูฟี่หรือไม่ โดยมีฮอคตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เหมือนกับว่าเขานั้นจะเป็นคนสันโดษและก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่ามีฮอคเขานั้นเป็นเพื่อนของแชงแล้วก็ยังเป็นอาจารย์ของโซโลเพราะฉะนั้นก็หมายความว่ามีฮอคการที่เขานั้นเป็นอาจารย์ของโซโลแล้วก็เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขานั้นก็ไม่น่าจะมาเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางแน่ๆ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการต่อสู้ร่วมกันหรือว่าเป็นการช่วยเหลือกันในสงครามการต่อสู้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องราวแบบนั้นนั้นก็จะมีโอกาสมากกว่าที่มีฮอคนั้นจะมาช่วยเหลือลูฟี่แล้วก็โซโลเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้กับรัฐบาลโลกหลังจากนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมานั่นคือคุมะที่ล่าสุดเราก็จะเห็นเขานั้นอยู่กับเผ่ามังกรฟ้าและมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ซาโบ้นั้นโผล่ไปช่วยคุมะใช่ไหมฮะ โดยเรื่องราวของคุมะในตอนนี้ก็จะมีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับซาโบและก็เจเวอรี่บอนนี่ที่บุกเข้าไปหาคุมะ เพราะฉะนั้นการที่มีเรื่องราวขนาดนี้ก็น่าจะยืนยันได้หนึ่งอย่างนะว่าคุมะเนี่ยยังไงซาเขานั้นก็ต้องไม่ตายและก็น่าจะมีบทบาทในอนาคต และถ้าเกิดในภายหลังสติของคุมะนั้นกลับคืนมาในตอนนั้นคุมะนั้นก็น่าจะกลับไปที่คณะปฏิวัติ แล้วก็แน่นอนว่าผู้นำของคณะปฏิวัตินั่นคือดากอนกับซาโบที่เป็นหมายเลขสองของคณะปฏิวัติเนี่ยเขานั้นก็ยังเป็นพี่ชายของลูฟี่ต่างหาก มันก็เลยชัดเจนนะว่าคุมะที่เป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดสุดท้ายไม่ว่ายังไงถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นคุมะและก็พวกลูฟี่เนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายเดียวกันอยู่ดี และก็คนต่อมาเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ชัดเจนที่สุดนะฮะ นั่นก็คือโบอาแฮนค็อกที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าโคบี้กำลังเดินทางไปหาแฮนค็อกเพื่อจับกุมตัวแต่ว่าในการที่เนื้อหานั้นได้มีการบอกนะว่าโคบี้คือหนึ่งในสมาชิกหน่วยซ้อมมันก็เลยน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับโคบี้และก็แฮนค็อกเกิดขึ้นหรือไม่ และไม่ว่ายังไงสุดท้ายและแฮนค็อกเธอนั้นก็ต้องอยู่ฝ่ายเดียวกับลูฟี่อยู่แล้วไม่ว่าศัตรูจะเป็นใครหรือต่อให้ต้องสู้กับรัฐบาลโลกเธอนั้นก็ไม่กลัวอยู่ดีนะฮะ และคนต่อมานั่นคือเอ็ดเวิร์ดบีเบิล โดยตัวละครตัวนี้นั้นก็ได้อ้างตัวเองนะว่าเขานั่นคือลูกชายของหนวดขาว ซึ่งบีเบิลนั้นก็จะเป็นตัวละครที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขานั้นจะเป็นศัตรูหรือว่าจะเป็นพันธมิตรกับฝ่ายลูฟี่กันแน่ เพราะว่าถ้าเกิดว่านับแค่บีเบิลคนเดียวเนี่ย การที่เขานั้นจะเป็นพวกเดียวกับฝ่ายลูฟี่นั่นก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะ แต่ว่าติดอยู่ที่ว่าบีเบิลเนี่ยเชื่อฟังแม่ของเขาและแม่ของเขานั้นก็ได้ออกคำสั่งนะว่าให้ตามล่าสมบัติของหนวดขาวเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูกันนะว่าในอนาคตเนี่ยพวกของลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้กับเอ็ดเวิร์ดบีเบิลหรือไม่ แล้วก็คนต่อมานั่นคือบาร์กี้หนึ่งในลูกรักของอาจารย์โนดะที่ก่อนหน้านี้เขานั้นก็จะมีลูกน้องมากมายมาจากโคอิมเพลดาวใช่ไหมฮะ และบาร์กี้เนี่ยก็มักจะมีเรื่องราวที่ทำให้เขาต้องตกกระไดพลอยโจรไปเรื่อยจนทำให้เขาเนี่ยมาอยู่ฝ่ายเดียวกับลูฟี่และคอยช่วยเหลือลูฟี่ทุกครั้ง และผมก็เชื่อนะว่าเรื่องราวในอนาคตเนี่ยอาจารย์โนดะเนี่ยก็น่าจะให้ตัวละครของบาร์กี้เนี่ยเข้าร่วมสงครามการต่อสู้กับรัฐบาลโลกนะฮะแล้วก็มาอยู่ฝ่ายเดียวกับลูฟี่โดยที่เขานั้นไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน ส่วนทางด้านทราฟัลการ์ลอในตอนนี้ก็อยู่ฝ่ายเดียวกับลูฟี่แถมในตอนนี้ยังเปิดเผยด้วยนะว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นส่วนทางด้านจินเบย์นั้นก็จะเป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มหมวกฟางโดยฟามิงโก้นั้นถูกรัฐบาลโลกจับตัวไปแล้วนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งคนนั่นคือคอคอไดที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขานั้นกำลังจะทำอะไรบางอย่างซึ่งในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยก็จะเห็นนะว่าคอคอไดเนี่ยเคยร่วมมือกับลูฟี่แล้วก็ช่วยเหลือลูฟี่มาแล้วนะฮะ มันก็เลยไม่แน่นะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะมีฉากที่ลูฟี่แล้วคอคอไดเนี่ยร่วมมือกันอีกครั้งก็เป็นได้ แล้วก็มาที่คนสุดท้ายเกโคโมเรีย โดยตัวละครตัวนี้ก็จะ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเนื้อหาในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าโมเรียเนี่ยเขานั้นได้เข้าร่วมกับกลุ่มหนวดดำหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เข้าร่วมและคิดจะแก้แค้นกลุ่มหนวดดำมันก็ไม่แน่นะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าพวกลูฟี่นั้นได้ต่อสู้กลุ่มหนวดดำขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นก็อาจจะได้มีการร่วมมือกันเฉพาะกิจระหว่างลูฟี่และก็โมเรียในการต่อสู้กับหนวดดำก็เป็นได้นะฮะ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของเหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดที่หลังจากนี้พวกเขาอาจจะได้มีการร่วมมือหรือว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับลูฟี่หลังจากนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในตอนนี้เจ็ดเทพโจรสลัดเกือบหมดเนี่ยก็ล้วนแต่อยู่ฝ่ายลูฟี่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ลูฟี่นั้นต้องต่อสู้กับรัฐบาลโลกมันก็น่าจะพอเดาได้นะว่าในตอนนั้นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะเป็นกองทัพฝ่ายลูฟี่เพื่อต่อสู้กับรัฐบาลโลกนั่นเอง โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ